คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ มหาวิทยาลัยรังสิต จัดทำโดย นางสาวศศิธร ตุ้มเพชรรัตน์ รหัสนักศึกษา 5604104 หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต ระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ ชื่อหลักสูตรภาษาไทย หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ ภาษาอังกฤษ Bachelor of Science Program in Enterprise Information System ชื่อปริญญาภาษาไทย วิทยาศาสตรบัณฑิต ระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ ชื่อปริญญาภาษาอังกฤษ Bachelor of Science Enterprise Information System
จุดเด่นของหลักสูตร เป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยที่สอนทางด้านนี้ สอนให้ปฏิบัติจริง สนับสนุนให้เข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษากับบริษัททางด้าน ERP ที่มีชื่อเสียง สนับสนุนให้สอบ Certify ทางด้านระบบสารสนเทศ Enterprise ผู้ที่จะศึกษาต่อจะต้องมีคุณสมบัติคือ ชอบงานด้านการบริหาร บัญชี การเงิน
มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ สาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ เปิดสอนเกี่ยวกับการพัฒนาระบบขนาดใหญ่ ระบบงานขององค์กร ครอบคลุมทุกเรื่องระบบองค์กร การเชื่อมโยง การเรียนจะเน้นด้านการปฏิบัติ สามารถประกอบอาชีพเป็นนักวิเคราะห์ระบบ เจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าสัมพันธ์ นำเสนอโซลูชันให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่แผนกสนับสนุนระบบสารสนเทศด้านระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ บุคลากรระบบสารสนเทศทางด้านระบบบริหารทรัพยากรบุคคล ระบบวางแผนการผลิต ระบบบริหารวัสดุอุปกรณ์ ระบบควบคุมต้นทุนและผู้ประสานงานทางระบบบัญชีการเงิน
อาจารย์ประจำสาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ อาจารย์สุมนา เกษมสวัสดิ์ ตำแหน่งหัวหน้าสาขาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ และอาจารย์ประจำ อีเมลติดต่อ sumana.k@it.rsu.ac.th
สาขาวิชาระบบสารสนเทศเอ็นเทอร์ไพรส์ เปิดสอนเกี่ยวกับการพัฒนาระบบขนาดใหญ่ ระบบงานขององค์กร ครอบคลุมกับทุกเรื่องของระบบงานองค์กร การเชื่อมโยงงาน การเรียนจะเน้นด้านการปฏิบัติ สามารถประกอบอาชีพเป็น นักวิเคราะห์ระบบ ผู้ควบคุมแผนงานขององค์กรที่มีระบบ SAP ERP แผนกงาน Enterprise Customer Relationship ผู้ที่จะศึกษาต่อต้องมีคุณสมบัติคือ ชอบงานด้านการบริหาร บัญชี ด้านการเงิน มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ